กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงกับพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่ บ้านดงเกลือครับผมมาติดตาม เจ้าแม่ตะเคียนหรือว่าเป็นต้นยางล้มลุกนี่แหละครับท่านผู้ชมยังงวดที่ผ่านมานี่ ก็ได้ยินข่าวบอกเพิ่นบอกว่ามี ร่างทรงมาส่งแล้วเพิ่นก็ให้เป็น3ตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชมก็คือ285ครับ ก็มี FC หลายๆท่านครับท่านผู้ชมเพิ่นได้เขียนคอมเมนต์ไปบอกพอเที่ยงว่ามาติดตาม ต้นยางล้มลุกให้แน่เพื่อว่าจะมีโชคมีลาภไปนำเพิ่นครับก็เลยพอเที่ยงได้ถือโอกาสนี้เดินทางมา เพื่อว่าจะหาตัวเลขเด็ดๆไปฝาก FC ทุกๆท่านครับผม เดี๋ยวไปเจอน้ำกันเลยครับท่านผู้ชมอยู่ที่ ต้นยางล้มลุกเลยครับท่านผู้ชม พอเที่ยงก็เดินทางมาที่ เพิ่นว่าต้นตะเคียนนี่เป็นต้นยางเหรอครับ
ต้นยางนาจ้ะ
ว่าต้นยางหน้าแต่ว่ามันเป็นจังไดคือจังไดมี เหตุการณ์ที่ว่ามีร่างทรงมาส่งจังซี่นะ
เพิ่นนั่น เจ้าของนาเพิ่นสิขุดสาเพิ่นก็เลยอั่นสิเอาต้นไม้ต้นนี้ละออกเพิ่นตัดงาลงแล้ว
ครับผม
ตัดลงแล้วบัดนี้สิตัดเงาตัดเงาบ่ขาด บัดนี้หลานน้อยๆนะเห็นว่าพ่อพ่อว่าซั่น ลาเห็นเลือดไหลออกเด้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยเศร้าตัด
อ๋อ ครับ
เลื่อยห่างไปสามอันเลื่อยอันเลื่อยตัดนะเลื่อยไฟฟ้า
เรือโอ้เรือไฟฟ้านั่น
จ้าห่างไปสามอันบัดนี้หลานเห็นเลือดไหลออกเขาเจ้าเลยเศร้าตัด
อ๋อ
ก็เลยแต่งขันห้าขันแปดมาขอขมา
ครับผม
เพิ่นเดอออกแล้วเด้ เดอเงาออกแล้วบัดนี้ตั้งขึ้นมาคือเก่า
อ๋อ
จ้า เพิ่นว่าเงาออกหากสีฟ้าพุ่นเด้
อ๋อแบบว่ามีเพิ่นเอา
จ้า
รถมา
รถแมคโครมาขุดออกเลย
แมคโครมาจกออกแต่ว่า
ขึ้นมาตั้งคือเก่า
ก็ ขึ้นมาตั้งแบบเก่าแม่นบ่ครับ
จ้าตั้งแบบเก่าเพิ่นก็เลย เอาหมอส่งมาส่งเบิ่งก็ได้งวดแรกก็สามตัวตรง
เป็น
เป็น285นะจ้า
285
จ้างวดนี้เพิ่นก็ได้ งวดนี้ก็ว่า829กับ85คือเก่า
เพิ่นส่งมื้อใดครับที่งวดนี้
วันที่5มั้งจ้า
ที่5ครับผมนี่ก็คือ คุณน้าเพิ่นเป็นคนขายลูกชิ้นอยู่ตรงนี้แหละครับเพิ่นเป็นเจ้าของพื้นที่ครับเพิ่นกับพ่อฮู้พอเที่ยงก็ยังบ่ฮู้เนาะเพิ่งเดินทางมาก็เลยได้มาสอบถามกับเจ้าของพื้นที่นี่แหละครับคุณน้าอีหยังนอเพิ่นชื่อหยังนอนี่นอ
นิ้งจ้า
อ๋อน้าหนิงครับผมเป็นอยู่ในบ้านนี่แม่นบ่บ้าน
อยู่อั่นบ้านหนองหินน้อยนะจ้า
อ๋ออยู่บ่ไกลกันบ่ครับ
จ้าบ่ไกลกันก็ออกมานี่
อ๋อครับผม เพิ่นบ่ได้อยู่ในบ้าน ดงมะเกลือครับผมเป็นปัจจุบันน้องหินหน่อยครับ
ค่ะ
แต่ว่ากับบ่ไกลกันกับพ่อได้ฮู้เรื่องเล่าวจังซี่นะครับท่านผู้ชม ก็คล้ายๆว่าเจ้าของหน้าเพิ่นจะเอาต้นย่างต้นนี้ออกครับเพิ่นเอาเลื่อยมาเลื่อยเป็นเลื่อยไฟฟ้าครับ ก็ปรากฏว่ามาเลื่อยเป็นพังไป3อันครับผมเลื่อยไฟฟ้าพังไป3อันบัดนี้มีลูกน้อยเนาะครับแม่นบ่มีหลานบ่
จ้ะมีหลานน้อย
หลานชายเนาะ เพิ่นมาเห็นปรากฏว่าเห็นคล้ายๆว่าเป็นเลือดไหลออกจากต้นยางจังซี่นะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยหยุดแล้วก็เลย เอารถแมคโครมาจกออกแม่นบ่
จ้ะรถแมคโครมาจกออก
รถแมคโครมาจกออกแต่ว่าจกออกแล้วก็ปรากฏว่าตั้งอยู่แบบที่เดิมแม่นมันบ่ครับแบบทรงเดิมเลยแม่นบ่
จ้ะก็ขึ้นมาคือเก่า
อ๋อ เจ้าของหน้าเพิ่นก็เลยหาหลังส่งมาส่งครับผม
ส่งเบิ่ง
ก็ว่าเพิ่นว่ามันเป็นอีหยังครับเป็น
เป็นแม่ตะเคียน
อ๋อ
มันเป็นเงาตะเคียนแม่จ้ะอยู่ทางใต้อันต้นยาง
อ๋อทั้งใต้ต้นยางนี่
จ้ะมันเป็นเงาตะเคียนนั่นต้นใหญ่นั่นเพิ่นว่าเป็นแม่ว่าซั่น
เป็นเงาตะเคียน ครับผม
อันนี้บริวารเพิ่น
เพิ่นก็เลยส่งงวดก่อนก็ได้เป็น285ตรงๆเนาะ
จ้ะ
3ตัวงวดนี้ก็คือ หยัง
829กับ85
829กับ85ครับผมแม่นบ่
จ้ะ
829กับ 85ครับผมขอบคุณคุณหนิงเป็นอย่างสูงครับผมแชร์ข้อมูลครับสวัสดีครับ
จ้ะ
นี่ครับท่านผู้ชมก็เป็นข้อมูลพอสังเขปครับท่านผู้ชมเพราะว่าพอเที่ยงเองก็เพิ่งได้มาติดตามครับเกี่ยวกับ ต้นยางล้มลุกหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนคือจังได้ยินเพิ่นเอิ้นชื่อเจ้าแม่ตะเคียนหยังเหรอ
เพิ่นติดป้ายไว้อยู่จ้ะแม่ตะเคียนนั่นอีหยังอะ
แม่นบ่ครับ ครับครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะลองไปเข้าไปเบิ่งครับ ว่าอยู่ที่โคนต้นเป็นรูปลักษณ์แนวใดครับไปเลยครับท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันครับพอเที่ยงเลยครับ
เขากลับเขาไปเบิดแล้ว เลขตัวนี้นั่นเด้ออยู่วันอื่นใบละ200-300
เอาไปได้
หามาได้
เจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสร ครับ กตรงที่ ต้นยางล้มลุกนี่ครับท่านผู้ชม เพิ่นจะบอกเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็คือเจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสรครับ ล่ะกับต้นยางต้นนี้แหละครับท่านผู้ชมที่ แม่ค้าเพิ่นได้เว้าสู่พระเทืองฟังว่า ได้ล้มลงแล้วก็ได้ตัดปลายตัดหยังออกแล้วครับแต่ว่าก็ปรากฏว่ากลับมายืนอยู่คือเก่าจังซี่ล่ะครับ ครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปส่องหาตัวเลขเห็นทางนี้ครับ มีคนกำลังฮือฮาครับท่านผู้ชมกำลังฮือฮา ส่องเบิ่งตัวเลขอยู่ครับเดี๋ยวเฮาไปส่องเบิ่งเลขครับว่า เป็นเลขตัวที่ท่านผู้ชมคิดไว้หรือบ่ครับผมใช่ครับตรงไหนครับ
1กับ 2นั่น
บอกแน่
นั่นเด้อค่ะ 12
ปลายหาง
ใช่อยู่ตรงไหน
นะเดี๋ยวนึกว่าทายว่าถึงที่กันมาขยาย
นี่บ่อยู่ตรงที่ว่าเพิ่นเลื่อยออกนี่บ่
งวดก้อนเพิ่นก็ได้อยังนี่ล่ะค่ะ เห็นบ่
พุ่น12อ่ะนั่นน่ะ12พุ่น
ใช่ครับ
นั่น12อ่ะอยู่เลข3ตัวจ่อยเด้อตัว3บ่เห็นนั่นเห็นบ่
ใช่อยู่ตรงไหนครับนี่
นี่แล้วเบิ่งกันน่ะนี่เด้
จะท่า
นี่เด้12
อ๋อตรงนี้นี่
แม่น12ค่ะแต่ตัวที่3
ตัวที่3เป็นเลข0บ่
นี่บ่
มันเห็นแต่ช่วงนี้
มันเห็นโค้ง
นี่ครับ
120
ถือเลยอยู่เฮียนตัวนี้ออกตัวนี้ถือเลย
ตัวเลข12ถึงตัวไหนก่อน
ค่ะ12ค่ะพ่อนั่น
แม่นบ่ครับตรงที่ผมชี้นี่
ค่ะตัวนี้แหละค่ะนี่12นี่เนี่ยนี่12นี่
12
ตัว3ไม่ใช่ที่เป็นหนังนั่นน่ะ
ตัวสามมันอยู่หน้าหรืออยู่หลัง
ตัว3อยู่หลังพ่อ
13
ค่ะหลักหน่วย10กับ100นี่คือ1กับ2
ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่ตะเคียนทอง
นั่นน่ะ12
ทิพย์เกสร
ตัว3นั่นบ่รับรองจังสิเป็นหยังนั่นเพิ่นบังแด้อยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ12อ่ะ
อ๋อนี่บ่ครับ
จ้านั่นล่ะค่ะ
นี่คล้ายๆศูนย์เนาะ
เมียนอยู่พ่อคันออก120หนูถืออยู่เด้พ่อหนูมักอยู่
คล้ายๆศูนย์นี่
คุณ2อ่ะ12ค่ะนั่นน่ะเมียนค่ะนั่น
แต่ว่า12นี่เห็นชัด
ศูนย์อยู่หลัง
ว่าสองงามเนาะสองคืองามค่ะ
1กับ2นั่นเด้นั่น
อ๋อตัวอีกตัวหนึงตัวข้างหลังนี่เนาะครับเนาะ
สงสัยตัวนั้น
โอ้เห็นเหรอเห็นเหรอ
เมียนอยู่ค่ะ3ตัวหลังนี่ปิดอยู่นี่
อ๋อตรงนี้บ่ครับงวดก่อนที่เพิ่นได้นั่นครับผม
งวดก้อนได้อยู่อั่น ต้นพุ่นได้พี่
บ่
ข้างบนพุ่นได้งวดก้อนมาได้อยู่บนขึ้นอีกหน่อยนึง จ้ะ
ด้านบนนี่บ่ครับ
ค่ะงวดก้อนได้อยู่นี่ล่ะ
มันมองไม่เห็นเนาะแดดมันบังเนาะ
ตัว12นั่นน่ะนั่นน่ะ
มีสองหา
เหรอ นั่นนั่น12 13 23
นี่เนาะ
เลข3แต่ว่าเลข2งามดี
1กับ2ตัว3เป็นหนังมันอย่าบังนะเถอะ
ไม่บอก
เปิดได้แต่เนาะ
ขอเด้อเจ้าแม่ขอให้ FC หรือว่าท่านผู้ชมที่เพิ่นเดินทางมานี่แหละครับ ขอให้นักแสวงโชคเพิ่น ได้มาชมบารมีของเจ้าแม่ เปิดออกให้อีกแน่ครับ ตัวหนึ่งตัวที่สาม เพราะว่ามันบ่ค่อยชัดเจนครับเจ้าแม่ ถ้าผมเบิ่งคล้ายๆว่ามันเลขหกกับเลขห้าเนาะ เพราะคล้ายๆเลขหกเลขห้าไหม
2 3 6 11นี่กัน
ใช่ละ ตัวนี้บ่หกกับห้าผมเบิ่งคล้ายๆจะเป็นคล้ายๆเลขหกหลายกว่า เห็นบ่ เห็นนี่บ่ นี่ นี่ นี่
บ่เห็น
เห็นบ่
เห็น
เห็นเป็นตัวใดครับ
ผมอ่านคือมัน
เหรียญตาย
เลข 3เลข5
โอ้เลขสามเลขห้า
หนึ่ง
โอ้เลข
132
เลขสามจะเป็นเงาข้างบนนี่แม่นบ่
แม่นครับ
132
132
แม่นเด้อ132นี่จะว่าสามชัดชัดสามหนึ่งหนึ่งกับสามนี่ชัดแต่ว่าสองลบแล้ววันนี้เหลือหนึ่งกับสาม
อ๋อเพราะว่าเลขสามจะมาอยู่ตรงหัวเลขสองเนาะ
อยู่กลางอยู่กลางนี่เลขสามชัดก็มึงเลยนี่หนึ่ง
แม่นหนึ่ง
หนึ่งสามสอง
แม่
คันว่าสามสองกับสาม
หนึ่งหนึ่งสองกับสัตว์หนึ่งสองกับสัตว์
แม่น ลงท้ายตัวหาขึ้นมาเลย
แม่นครับ
นั่นตัวหามันขึ้นมา ชัดคักเลยหนึ่งกับนี่บันนี้มาสองสองก็ชัดบันนี้แม่นสองเลยเห็นไหมพวกเจ้าชัดบ่แต่ว่าสามนี่ชัดคักเลย
แม่น
เอามาใหม่ครับมาใหม่มาใหม่
ทำไมผู้เจ้า
เป็นตัวใดก่อเห็นเป็นตัวใดก่อ เอาเว้าเว้า
สามครับบัดนี้
เว้ามันเข้าโทรศัพท์นำแน่
เป็นสามครับบัดนี้
มาบอก มาบอกท่านผู้ชมทั้งบ้านแน่นี่
เอ้ยเลขสามแห่งงามครับบัดนี้
หางามคักน่ะ132อ่ะ
เห็นเป็น132เนาะครับ
แม่นครับหนึ่งสามสามนี่ชัดเลย
แน่นอนเนาะ
หนึ่งสามสอง
แม่น
ขึ้นคักเลยเนี่ยสาม
แม่นครับ
เฮ็ดจังไดก็สามมาเลย
อ๋อ
คันสองตัวพวกเจ้าสิแต่ว่าหนึ่งกับชัดหนึ่งกับสามบัดนี้สองนี่สองขึ้นมา
สอง
แม่น
อยู่กลาง
สองทีนี้
132
เออ132
อืมครับเป็น132
ขออนุญาตได้ค่ะใช่ค่ะ
เห็นบ่ครับ
ค่ะ อันนี้เห็นได้7เนาะ
ว่าเพิ่นว่าเป็น132ครับ
อันนี้1เนาะ
แม่น
7 3นี่ใส่ค่ะ
นี่เพิ่นว่ามันจะซ้อนกันอยู่ตรงกับเลข2นี่ครับ นี่
เห็นมาขึ้น
1นี่เลข3กับเลข2เพราะว่าซ้อนกันอยู่
เนี่ย
นี่มาหัวตะเห็นเปลี่ยนหานี่นี่นี่
ครับ
นี่2เนาะ
ครับ
อันนี้9
นั่นเนี่ยเปลี่ยนหา
อ๋อ อันตรงคุณน่าจะเห็นเป็น97เป็นบ่
อันนี้7อันนี้2
แถวใดล่ะ
นี่แม่
ชี้บ่ ชี้ไปบ่ถึงเนาะ
85
ที่เนี่ยเลข2ชัดเลย
ครับ
ตัวนี้เลข9นี่เลข7เนาะ
อืม
แต่มันก็มีเลข1กับแมนอยู่นี่เห็นมันคือกันเนาะ
ครับแม่นอยู่
ที่ได้ชิท้ายต่อได้เนาะ
แต่ว่ามาแต่เจียถ่ายไหลชุด เช้าไหล
มันถ่ายแต่ที่
เห็นปะนี่มันอยู่นี่
ครับที่แรกบ่ค่อยชัดเจนผมเลยขอเพิ่นขอว่าให้ นักแสวงโชคหรือว่าคนเดินทางมานี่ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภให้เห็นชัดกว่านี้แน่เพิ่นก็เลยขึ้นมาอีกครับ
หนึ่งแบบหนึ่ง
1 2เลยนะ
เนี่ย
แมนครับ
นี่นะ
แมนครับเลข2
อันนี้2ชัดอยู่ อันนี้1บ่ค่ะแต่
นี่ครับเลขหนึ่งนี่เลขหนึ่งตัวนี้
หนึ่งอยู่ต้นหนาเลข2
เนี่ย
ครับจะเป็น
แต่ก็เห็นแต่นี่ก็นี่ก็นี่นี่มีสี่ตัว
ครับ
แต่ที่แน่ชัดก็มูนี่นี่
ที่คุณนายเห็นเป็นตัวไหนครับ
นี่เลข2ค่ะ ตัวนี้เลข9นี่เลข7ที่เห็นนี่เนี่ยค่ะ
เห็นเป็น297
ค่ะ เออเบิ่งเห็นบ่คือกันเนาะอ๋อทางเห็นกันนะ
เลข2คล้ายเลขคล้ายเลข3ก็ยังเปลี่ยนไป
ชัดๆด้วยจ้ะ
ต้องคนแก่
ฉันบ่มี
มันเบิ่งไปแบบนี้มันเป็น1 3
มีมาทำบุญเลย เอ้า
ตำมาขอโทษ
บ่ค่ะบ่ได้ตำบ่ได้ตำ
บอกดังๆก็ได้ครับผมมันเข้ากล้องนั่นแน่เพราะว่าผู้ชมทางบ้านเพิ่นสิบ่ได้ยิน
นั่นน่ะแล้วก็เป็นทั้งเลข1ทั้งเลข2เห็นบ่มันสิม้วนขึ้นไปทั้งหัวเลข2นี่1 2
ถ้าทายถึงสิก็เห็นเนี่ย
เออเนาะ
โอ้ยเป็นเลข3หรอบัด
ทั้งอันเดียวมัน
เป็นเลข3หรอบัด
มันเป็นงูขึ้นทั้งหัวเลข2มัน
จ้ะเห็นบ่คือกัน
หัวเลข2เดียวจะชัดนะเห็นบ่มันสิเป็น1 3เนี่ย
แต่ที่ว่าเห็นเลขเก่ามันอยู่มันจังไดเนี่ยมันอยู่จุดใดเนาะนี่แหม่นี่เลขเก้าเนาะนี่ว่ามันเลข7น่ะแต่นี่เห็นเลข2
ครับ
เป็นเลข3หรอชัดเจนเลยบัดนี้เลข3
ค่ะเหรอ
1 3
นี่บ่ค่ะ
เนี่ยบ่
มันซ้อนทับบ่เลยห้องนี้เดี๋ยวบ่เห็นเลยค่ะ
เนี่ยเป็นเลข2
จะเป็นเลขเงาเลข3ซ้อนทับเลข2ครับ
เลข3กับเลข2
นี่เลข3จะมาจังสีนี่มาจังสีทับตรงหัวเลข2ครับ
ค่ะ แต่วันนี้บ่เห็น
เป็น3ระบาดที่เห็นบ่
บ่เห็นนะหมูเอ้า
เป็นเลข3ระบาดนี่
เหรอ
เออเนี่ยเป็นเลข2กับเนี่ยเป็น3เปลี่ยนบ่เศร้าอ่ะ3 2 3 2
ครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะสรุปตัวเลขที่นักแสวงโชคเพิ่นมองเห็นอยู่ที่ต้นยางล้มลุกหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสรให้ฟังครับผม เพราะว่าบางท่านก็เห็นเป็น12บางท่านก็เห็นเป็น13แต่ว่าบางคนก็เห็นเป็น132แล้วก็อีกบางท่านเพิ่นก็มองเห็นเป็น297ครับผม นี่คือตัวเลขที่นักแสวงโชคเพิ่นได้มองเห็นอยู่ที่ ต้นยางล้มลุกหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสรครับ ครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel ในเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้พอเที่ยงในเดินทางไปหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงๆรวยๆจงประสบแต่ความโชคดีมันหมานกันสุขทุกคนเด้อครับ